ด่วนกองกำลังอวกาศรอไฟเขียวจากทรัมป์เพื่อเปิดใช้งาน สตาร์ลิงค์ และ EBS การยึดครองโลกเริ่มขึ้นแล้ว เวทีพร้อมแล้ว สตาร์ลิงค์ไม่ใช่แค่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตอีกต่อไป แต่เป็นอาวุธแห่งความจริงภายใต้การนำของทรัมป์กองทัพสหรัฐและกองกำลังอวกาศพร้อมที่จะปลดปล่อยสงครามข้อมูลอันเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ S T A R L I N K อาวุธลับของกองทัพสตาร์ลิงค์ซึ่งควบคุมโดยกองกำลังอวกาศได้บูรณาการเข้ากับหน่วยข่าวกรองทางทหารแบบเรียลไทม์อย่างสมบูรณ์ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเสรีภาพในการพูดเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องขององค์การครอบงำดีปสเตทในโลกไซเบอร์บนพื้นดินและแม้แต่จากวงโคจรการเข้ารหัสควอนตัมการส่งสัญญาณที่ไม่สามารถแฮ็กได้ ไม่มีการโกหกจากสื่ออีกต่อไปมาตรการรับมือ อี เอ็ม พี เทคโนโลยีของ Deep State ถูกทำลายระบบป้องกันวงโคจรดาวเทียมของศัตรูถูกทำให้เป็นกลางข้อความที่กำหนดเป้าหมายทางภูมิศาสตร์ ไม่มีการเซ็นเซอร์ส่งตรงถึงประชาชนไฟเขียวการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายของทรัมป์ระบบกระจายเสียงฉุกเฉิน EBS ถูกล็อกและโหลดไว้แล้วทรัมป์และกองทัพได้ประสานงานเรื่องนี้มาหลายปีแล้วเมื่อสัญญาณดับลงไม่มีอะไรจะหยุดมันได้หลักฐานจำนวนมหาศาลถูกเปิดเผยอาชญากรรมที่เปิดเผยต่อผู้คนนับพันล้านคนโดยตรงไฟดับในดีฟสเตทฐานที่มั่นสำคัญมืดลงเมื่อปฏิบัติการมีผลศาลทหารดำเนินไปตามความยุติธรรมไม่มีทางหนีชนชั้นนำหวาดกลัว พวกเขารู้ว่าเวลาของพวกเขาหมดลงแล้วนี่คือเหตุผลที่พวกเขาเร่งบังคับใช้ ไอ ดี ดิจิทัล ซี บี ดี ซี และกริดเฝ้าระวังเป็นโหมดตื่นตระหนกก่อนที่อาณาจักรของพวกเขาจะพังทลายสตาร์ลิงค์เจาะผ่านคำโกหกของพวกเขาพวกเขาไม่สามารถปิดกั้นมันได้พวกเขาไม่สามารถบิดเบือนมันได้พวกเขาไม่สามารถหยุดมันได้การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย เราอยู่ในหน้าผาแห่งประวัติศาสตร์พายุไม่ได้กำลังเข้ามามันมาถึงแล้วเตรียมตัวให้ดีระวังตัวไว้ให้ดีคอยจับตาดูสัญญาณเมื่อทรัมป์ออกคำสั่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล